ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามนะครับ ผมก็ยังอยู่ที่ Touratech Adventure and Enduro Park นะครับศูนย์รวมสถานีฝึกที่สร้างความพร้อมให้กับแต่ละ station ให้พวกเราได้ฝึกเพื่อจะสั่งสมประสบการณ์นะครับเราก็อยู่กับ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย หรือเจ้า ที เจ็ด นะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราเรียกรถที่มันตอบโจทย์กับการขับขี่สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับฝึกฝนกันมามีความ เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถมากขึ้นนะครับ control กำลังรถได้แม่นยำแล้วก็ พวกเบรกคลัตช์ balance นะครับทุกอย่างเอามารวมกันนะครับวันนี้จะมีอยู่สาม practice ให้พวกเราได้ฝึกนะครับเดี๋ยวไปดูกันตั้งแต่ practice ที่หนึ่งครับ ความแม่นยำของการ control ทุกๆอย่างบนตัวรถนะครับเราจะเริ่มกันที่ เราพยายามนึกทบทวนนะครับจัด riding position ให้ถูกต้องนะครับเราจะใช้ท่ายืนเป็นหลักนะครับแล้วเข่าเนี่ย กระชับกับตัวรถไว้นะครับพยายามที่จะยืนบนพักเท้าสองข้างด้วยฝ่าเท้านะครับเราจะไม่เหยียบกึ่งกลางเท้านะครับเพื่อให้ปลายเท้าเราทั้งสองข้างนะครับหลบคันเกียร์หลบคันเบรกเราก็สามารถที่จะยืดหยุ่นเพราะว่าเราจะต้องใช้ ไอ้ movement ค่อนข้างมากนะครับการยืดหยุ่นของข้อเข่า แล้วก็ลำตัว นะครับเราจะทดลองดูได้นะครับ warm warm ก่อนที่จะเข้า station ด้วยการลอง balance นะครับลองควบคุมกำลังเครื่องยนต์ดูด้วยการยกเท้าออกทีละข้างนะครับสลับ ซ้ายขวาซ้ายขวาลองดูนะครับทุกครั้งที่เราเอาเท้าออกจากพักเท้านะครับพยายามให้น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยอยู่บนพักเท้าอีกข้างหนึ่ง นะครับตรงนี้สำคัญนะครับพยายามที่จะไม่ทิ้งน้ำหนักลงบนแฮนด์พอเราเอาเท้าข้างหนึ่งออกนะครับน้ำหนักทั้งหมดจะอยู่บนเท้าอีกข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับการ balance ก็คืออยู่ที่ ตัวนะครับอยู่ที่เข่าแล้วก็อยู่ที่น้ำหนักที่เราเหยียบลงบนพักเท้าแล้วก็ลองมาที่ของจริงดูนะครับเข้าไปเนี่ย เราจะต้องกำหนดจุดเบรกให้แม่นนะครับทุกครั้งที่เราหยุดรถนะครับ เท้า ด้านหนึ่งลงไปเหยียบที่ เราทำ mark ไว้นะครับ แผ่นแรกก็อาจจะทำไว้กว้างนิดนึงเผื่อกันพลาดนะครับเรายังไม่แม่นก็เผื่อยาวนิดนึงจังหวะที่เรา เอาเท้าซ้ายลงนะครับเท้าขวาเรายังใช้เบรกได้นะครับตรงนี้เบรกหน้าเราก็ใช้แค่ประคองประคองนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับการฝึก balance เราจะไม่ใช้เบรกหน้าหนักเกินไปซึ่งมันทำให้รถ ช่วงหน้ามันยุบแรงแล้วรถมันจะเซนะครับพอถัดมานะครับเป็นตัวที่สองตัวที่สองเนี่ยเราเอาเท้าขวาลงนะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับเราไม่มีเบรกหลังจะใช้นะครับตรงนี้เราจะใช้เบรกหน้า ซึ่งมันเป็นการฝึก ให้เรายกคันเร่ง เพื่อที่จะหยุดตรงจุดได้อย่างแม่นยำพร้อมกับใช้เบรกหน้าช่วยนะครับเบรกหน้าช่วยอย่างนุ่มนวลนะครับ ต่อไปนะครับจะเริ่มยากขึ้นนะครับเริ่มยากขึ้น ใน practice ที่สองนะครับตัว practice ที่สองนี่ก็คือเราก็จะ เปลี่ยน เปลี่ยนแนวของไอ้ที่เหยียบนะครับให้มันแคบ นะครับแล้วก็สั้นลงตรงเนี้ยเราจะต้องหยุด แม่นกว่าเก่านะครับเพราะเราจะเหยียบก่อนหรือเหยียบเลยไปไม่ได้แล้ว นะครับ ตรงนี้เพิ่มความแม่นนะครับก็อย่างเดิมนะครับซ้าย ก่อนแล้วก็ขวาลง เอาขวาลงนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ความแม่นยำนิดหนึ่งแล้วเราก็จะ ทำแบบนี้นะครับ practice หนึ่งกับสองเนี่ยพยายามที่จะรวมกันนะครับแล้วก็ ซ้อม ซ้อมจนกระทั่งเรา ปล่อยน้ำหนักลงที่ปลายเท้าน้อยที่สุดนั่นหมายถึงว่าเราสามารถ balance ด้วยตัวเอง balance ด้วยเท้าข้างเดียว balance ด้วยลำตัวนะครับได้มากที่สุดแล้วนะครับพยายาม อย่าให้น้ำหนักรถต้องไปพึ่งพิงอยู่บนที่เหยียบ นะครับเต็มๆเหมือนดังครั้งแรกๆที่เราทดลองนะครับซ้อมแล้วก็ผ่อนน้ำหนักเหยียบให้เบาลงเบาลงเบาลงจนแทบจะไม่ต้องเหยียบนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันนะครับในแพ็คที่สามนะครับตรงนี้ เล่นของยากขึ้นมาหน่อย นะครับเราจะหา pylon หรือหากรวยที่ตัวเล็กๆที่ไม่สูงเกินไป นะครับ ไอไอ pylon พวกนี้มันจะมีความ ความนุ่มหรือว่าแทบจะไม่มีความแข็งแรงนะครับอย่างที่ผมบอกในแพ็คที่สองคือหลังจากเราแม่น เราทิ้งน้ำหนักลงน้อยตรงนี้แทบจะเป็น zero balance นะครับน้ำหนักที่เราเหยียบลงเนี่ยนะครับตอนนี้มันจะเยอะไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ต้องเหยียบได้แม่นเหยียบได้แม่นหมายถึงเราหยุดได้แม่นนะครับตรงนี้มันจะช่วย ให้เราแบบว่า ยืนได้มั่นคงนะครับใช้กำลังรถได้แม่นยำเบรกได้แม่นยำแล้วก็ balance center ได้ได้ศูนย์เต็มที่เลยนะครับตรงนี้มีประโยชน์เวลาเราไปเดินทางไปอะไรนะครับบางทีเราก็ต้องไปเหยียบบนก้อนหินต้องไปเหยียบบนที่ลื่นๆอะไรพวกนี้นะครับการที่เราทิ้งน้ำหนักลงไปน้อยนะหมายถึงว่าเรา balance ได้ ศูนย์กลางที่สุดแล้วนะครับอันนั้นจะช่วยให้เราเป็นคนที่ขี่รถด้วย balance ด้วยกำลังเครื่องยนต์ด้วยการ control ที่ถือว่าสุดยอดสมบูรณ์แบบครับผม ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับการฝึกฝนเนี่ยมันจะได้ ผลมากๆก็คือ แนะนำอย่างนี้นะครับว่า ตาม อี พี ที่ผมนำเสนอมาเนี่ยพยายามที่จะฝึกแล้วก็เก็บให้ได้ นะครับทุก step ทุก step มาเนี่ยครับมันจะทำให้การฝึกในลำดับต่อๆไปหรือว่าใน อี พี ต่อๆไปเนี่ย มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับอย่าท้อครับไอ้เรื่องการ ล้มการพลาดท่าระหว่างฝึกซ้อมระหว่างนะครับทำเรื่องยาก มันเป็นเรื่องธรรมดาก็มีกันมั่งนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Yamaha Rider Club เจ้า ที เจ็ด นะครับแล้วก็ Touratech Adventure and Enduro Park นะครับที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ครับผมเราพบกัน อี พี ต่อไปครับ